พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่แปด เอลิชากล่าวแก่หญิงซึ่งเขาได้ชุบชีวิตบุตรของนางว่า จงพาครอบครัวของเจ้าย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบัญชาให้เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินอิสราเอลถึงเจ็ดปี หญิงนั้นจึงอพยพครอบครัวไปอาศัยที่แผ่นดินฟิลิสเตียเป็นเวลาเจ็ดปีตามที่คนของพระเจ้าบอก เมื่อครบเจ็ดปี นางก็กลับมาจากดินแดนฟิลิสเตีย ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เพื่อถวายฎีกาขอรับบ้านและที่ดินคืน ขณะนั้น กษัตริย์ได้ตรัสกับเกฮาซีคนรับใช้ของเอลิชาว่า จงเล่าการใหญ่ทั้งปวงที่เอลิชาทำให้เราฟัง ระหว่างที่เกฮาซีกำลังทูลเรื่องราวเมื่อครั้งเอลิชาชุบชีวิตเด็กชายคนหนึ่ง เวลานั้นเอง มารดาของเด็กนั้นก็เดินเข้าไปเพื่อทูลขอบ้านและที่ดินคืน เกฮาซีจึงทูลว่า ข้าแต่ฝ่าพระบาท นี่แหละผู้หญิงคนนั้น และนี่ก็ลูกของนางที่เอลิชาช่วยให้ฟื้นคืนชีวิต กษัตริย์จึงตรัสถามนาง นางก็กราบทูลว่าเป็นเช่นนั้น แล้วกษัตริย์ทรงมอบหมายให้ข้าราชการคนหนึ่งจัดการเรื่องของนางและตรัสว่า จงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของนาง รวมทั้งรายได้จากที่ดินของนาง ตั้งแต่วันที่นางจากไปจนถึงวันนี้ด้วย เอลิชาไปยังกรุงดามัสกัส กษัตริย์เบนฮาดัดแห่งอารัมประชวรอยู่ เมื่อทรงทราบว่าคนของพระเจ้ามาก็ตรัสกับฮาซาเอลว่า จงนำของกำนัลไปพบคนของพระเจ้า ให้เขาช่วยทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราจะหายป่วยหรือไม่ ฮาซาเอลก็นำผลผลิตดีเยี่ยมของดามัสกัสบรรทุกอูฐสี่สิบตัวมาเป็นของกำนัลสำหรับเอลิชา เขามายืนต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่า กษัตริย์เบนฮาดัดแห่งอารัมบุตรของท่าน ส่งข้าพเจ้ามาเรียนถามว่า เราจะหายป่วยหรือไม่ เอลิชาตอบว่า จงไปบอกเขาว่าเจ้าจะหายป่วยแน่นอน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงแก่เราว่าเขาจะตาย เอลิชาจ้องหน้าฮาซาเอลเขม็งจนเขารู้สึกอึดอัด แล้วคนของพระเจ้าก็เริ่มร้องไห้ ฮาซาเอลถามว่าท่านร้องไห้ทำไม เอลิชาตอบว่า เรารู้ถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่เจ้าจะทำแก่ชนอิสราเอล เจ้าจะเผาป้อมปราการของเขา ฆ่าฟันพวกคนหนุ่ม จับเด็กทารกฟาดกับพื้น และผ่าท้องหญิงมีครรภ์ ฮาซาเอลกล่าวว่าผู้น้อยเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งจะทำการอุกอาจเช่นนั้นได้หรือ เอลิชาตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงแก่เราว่าเจ้าจะได้เป็นกษัตริย์แห่งอารัม แล้วฮาซาเอลก็ละจากเอลิชากลับมาเข้าเฝ้า เมื่อกษัตริย์เบนฮาดัดตรัสถามว่าเอลิชาบอกอะไรเจ้าบ้าง ฮาซาเอลทูลว่าเขาบอกว่าฝ่าพระบาทจะหายประชวรแน่นอน แต่วันรุ่งขึ้นฮาซาเอลก็เอาผ้าหนาๆชุบน้ำปิดพระพักตร์กษัตริย์ พระองค์จึงสิ้นพระชน แล้วฮาซาเอล ขึ้นครองราชย์แทน ในขณะที่เยโฮชาฟัตยังคงเป็นกษัตริย์ยูดาห์อยู่ เยโฮรัมโอรสของพระองค์เริ่มขึ้นครองราชย์ตรงกับปีที่ห้าแห่งรัชกาลกษัตริย์โยรัมแห่งอิสราเอลโอรสของอาหับ ขณะขึ้นเป็นกษัตริย์เยโฮรัมมีพระชนมายุสามสิบสองพรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแปดปี เยโฮรัม ทรงดำเนินตามอย่างบรรดากษัตริย์อิสราเอล ตามอย่างราชวงศ์อาหับ พระทรงอภิเษกกับพระธิดาองค์หนึ่งของอาหับ พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ประสงค์จะทำลายล้างยูดาห์เพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะรักษาดวงประทีปดวงหนึ่งไว้สำหรับดาวิดและวงวานตลอดไป ในรัชกาลของเยโฮรัม เอโดมกบฏต่อยูดาห์และตั้งกษัตริย์ปกครองตนเอง เยโฮรัม จึงเสด็จไปยังสาอีพร้อมด้วยรถม้าศึกทั้งหมด ชาวเอโดมโอบล้อมพระองค์กับผู้บัญชาการรถรบ แต่เยโฮรัม ทรงตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ในเวลากลางคืน ส่วนกองทัพของพระองค์หนีเตลิดกลับบ้าน เอโดม จึงกบฏต่อยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ ครั้งนั้นลิบนาก็กบฏด้วย เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของเยโฮรัมและพระราชกิจต่างๆมีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ แล้วเยโฮรัมทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและถูกฝังไว้ด้วยกันในเมืองดาวิด แล้วอาหัสยาโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน อาหัสยาโอรสกษัตริย์เยโฮรัมแห่งยูดาห์ขึ้นครองราชย์ ตรงกับปีที่สิบสองของรัชกาลกษัตริย์โยรัมโอรสของอาหับแห่งอิสราเอล อาหัสยาทรงมีพระชนมายุยี่สิบสองพรรษาเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ และทรงครองราชย์อยู่เพียงปีเดียวในกรุงเยรูซาเล็ม ราชมารดาคืออาธาลิยา หลานสาวของกษัตริย์อมรีแห่งอิสราเอล อาหัสยา ทรงดำเนินตามอย่างราชวงศ์อาหับ และทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามอย่างราชวงศ์อาหับ พระทรงอภิเษกสมรสกับเชื้อพระวงศ์ของอาหับ อาหัสยา ทรงเข้าร่วมกับโยรัมโอรสของอาหับไปรบกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัมที่เมืองราโมทกิเลอาด โยรัม ได้รับบาดเจ็บด้วยน้ำมือของชาวอารัม ดังนั้นกษัตริย์โยรัมจึงเสด็จกลับมาพักฟื้นที่ยิสราเอล เพราะบาดเจ็บจากสงครามกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัมที่ราโมท แล้วอาหัสยาโอรสกษัตริย์เยโฮรัมแห่งยูดาห์ ก็เสด็จลงไปเยี่ยมพระอาการของโยรัมโอรสของอาหับที่ยิสราเอล